Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
อ่ะ ประเทศไทยเราไม่ได้สื่อสารไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไม่ได้ทำอะไรให้พวกเรารู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างไม่รู้หรอก แต่ว่าพวกที่เขาอยู่ ในธุรกิจนี้มันมีไม่กี่อะไรเช่นอีคอมเมิร์ซอะไรต่างๆที่เขามาทำธุรกิจเนี่ยเขาต้องมีอยู่แล้วพวกนี้ ถ้าหรือว่า eBay หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาต้องมีแล้วก็ต้องมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานสากล ใช้ในบ้านเราได้ใช้ต่างประเทศได้ ชัดเจนไหมครับมีใครสงสัยฮะ คือสคบเนี่ยคือคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ถูกไหมฮะสคบเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องตรวจสอบคือเขาป้องกันผู้บริโภคนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยที่ผ่านสคบนี่คือต้องให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยรับรู้รับเห็นว่า ธุรกิจที่ทำธุรการที่ทำนั้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ สินค้า ควบคุมต่างๆเนี่ย ว่าคุณสมบัติมีพอไหมเจ้าของธุรกิจเป็นใครใช่ไหมฮะผลตอบแทนที่ให้มาเนี่ยมันถูกต้องไหม ของเราไม่เกี่ยว ของเราไม่เกี่ยวสคบที่ไม่เกี่ยวเพราะอะไรหนึ่ง เราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย ที่จดทะเบียนในประเทศไทย เราเป็นธุรกิจ ซื้อขาย แพ็กเกจเกม ดิจิตอลออนไลน์ นะครับ แล้วตัวสินค้าเราเนี่ย มันเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าลิขสิทธิ์เพราะการที่จะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์นั่นเนี่ยจะผ่านสินค้าลิขสิทธิ์ได้เนี่ยมันมีสำนักงานควบคุมมาตั้งแต่ต้นทางของแล้วเขาต้องจดทะเบียนต้องจดลิขสิทธิ์อะไรต่างๆมันควบคุมโดยสากลอยู่แล้วอันนั้นนะฮะ ซึ่งมาที่นี่เนี่ยพอมาถึงที่นี่ปุ๊บเราก็ไปขึ้นทะเบียนกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ในทะเบียนของกทม นะครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกันแล้วสคบมันอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าคุณไปจดทะเบียนบริษัทขายแป้งน้ำ อูลาอูล่าสมมติเนี่ยนะ ฮะซึ่งจะต้องแล้วคุณก็ทำเป็นจะเป็น binary หรือจะไปเป็น step อะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละคุณต้องไปจดทะเบียน นั่นไอ้ของเราไม่ใช่มันผ่านขั้นตอนนั้นไปแล้ว ของเรานี่ต้องควบคุมในอากาศ ในระบบนะฮะ เมื่อก่อนนี้ดวงจันทร์ถือว่า สุดยอดเลยนะตอนนี้มันเหนือดวงจันทร์อีก ดิจิตอลเนี่ยมันไม่รู้ไปดาวไหนผมไม่รู้เหมือนกัน กดคลิกมันไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ คุณมี สมาร์ทโฟนนะ ไปถึงไหนเครือข่ายไปถึงไหนมันก็ไปถึงนั่นแหละ ใช้เครือข่ายครับเราใช้เครือข่าย เราไม่ได้ใช้ครับเชิญครับ พอเข้าใจนะพอได้นะ ครับ อ๋อแน่นอนคุณมีอะไรได้ต้องเสียภาษีแน่นอนครับ คืออย่างนี้ครับผมจะเรียนให้ทราบว่า เรื่องของรายได้เนี่ย นะมีสองส่วนนะต้องแยกสองส่วนนะรายได้จากส่วนที่เราซื้อแพ็กเกจเกมไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะมีรายได้ส่วนของการ เล่นเกมคือผลตอบแทนจากการที่คุณไปคลิกไปเล่นเกมให้บริษัทแต่ละวันแต่ละวันอันนั้นนะเพื่อให้มันเกิด volume เกิด รายได้ของบริษัทก็ว่าไปนะฮะเป็นคะแนนเป็น volume ตรงนั้นน่ะ เราจะมีส่วนได้จากผลของการเราซื้อแพ็กเกจเกม ตัวเองเรานะ ซื้อแพ็กเกจเกมเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอกว่า พอ1รหัสก็คือได้360ใช่ไหมฮะเล่นได้360วัน แล้วมันก็จะมี diamond นะฮะตั้งแต่ 0.1 ถึง 0.9 มี6สี อันนั้นนะคือรายได้ที่เกิดขึ้นจาก การซื้อแพ็กเกจเกมอันนี้ นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นรายได้จากการแนะนำซึ่งเดี๋ยวผม จะเรียนต่อไปถ้ามีเวลานะครับว่าเราควรจะตั้งรับหรือเราควรจะวางแผนการทำงานอย่างไรนะครับส่วนรายได้ค่าแนะนำ บุคคลต่างๆนั้นท่านจะได้รับตรงจากบริษัท Digital Traffic ซึ่งจะเข้าไปใน e-wallet ของคุณ นะเมื่อคุณมีรายได้แล้วเนี่ยเขาจะออก การ์ดให้ ใช่ไหมฮะอันนั้นเป็น international นะ credit card อันนั้นท่านสามารถกดได้ทั่วโลกอันนั้นเป็นเรื่องระหว่างบริษัท Digital Traffic ที่จะต้องรับผิดชอบ ในฐานะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงแล้วก็ในส่วนของการตอบแทนค่าแนะนำเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมพูดซะเลยก็ได้ท่านระวังนะครับเวลาท่านไป บรรยายหรือไปพูดหรือไป present เนี่ยท่านอย่าเอามาปะปนกัน ต้องแยกให้ชัดเจนนะครับ แยกให้ชัดเจน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาเข้าใจผิด นะครับ แล้วก็เราเวลา เราจะนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ในเงื่อนไขว่า ต้อง สมมติว่าท่านไปทำเอกสาร present หรือไปเอกสารที่จะไปเผยแพร่เองทีมงานของท่านเองเนี่ย ท่านต้องมา ผ่านการเห็นชอบของบริษัท DT1010 ประเทศไทยให้ทราบก่อนท่านถึงจะเอาไปเผยแพร่หรือไปสื่อประชาสัมพันธ์ได้ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์เรื่องวิธีการที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนรายได้ต่างๆนะครับ ต้องอันเนี้ยเดี๋ยวเวลาเราจดทะเบียนเราจะจดแยกให้ชัดเจน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดีแล้วที่ท่านถามคำถามนี้มาทุกท่านจะได้เข้าใจไปพร้อมกันเลย ครับ ส่วนเรื่องของ ความเกี่ยวพันอย่างที่ผมเคยเรียนแล้วว่า บริษัท DT1010 ประเทศไทยเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า ดิจิตอล traffic ออนไลน์เนี่ย กับประเทศฮ่องกง ประเทศฮ่องกงเนี่ย มีอนุสัญญาภาษีซ้อนกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับประโยชน์ตรงนี้อย่าให้หลุดนะ สิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์จากภาษีก็คือ เราจะได้ลดภาษีจาก 15% ภาษีรายได้นะ ท่านเวลาท่านประกอบธุรกิจได้เงินมาเนี่ยภาษีรายได้ของท่านก็ต้องเสียภาษีถ้าเป็นบุคคลธรรมดาท่านต้องเสียภาษี1 ถึง 35% ถูกไหม ตามอัตราความก้าวหน้าของรายได้ของท่าน นะฮะ แต่ทันทีที่ท่าน ทำธุรกรรมธุรกิจกับบริษัทที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ถือว่าต้องมีสิทธิ์ด้วยนะต้องมีลิขสิทธิ์ด้วยนะบริษัททั่วๆไปก็ไม่ได้สิทธิ์นี้ เมื่อทำกับเจ้าของสิทธิ์ที่อยู่ในประเทศที่มีอนุสัญญาภาษีซ้อนกับประเทศไทย ท่านจะได้ลดภาษีเหลือชำระเพียง 5% นะครับถ้าท่านมีรายได้เข้ามาในประเทศไทยนะในปีภาษีนั้นท่านก็เสียภาษี 5% สมมติท่านมี10 ล้าน ในปีภาษีสมมติท่านทำรายได้ปีนี้ได้10 ล้าน ท่านจะโอนเงินนั้นเข้ามาในประเทศไทยเพราะเงินนี้มันอยู่ในเครดิตของท่านเนี่ยยังไม่ได้โอนเข้ามาในประเทศไทยนะ มันอยู่ในส่วนของท่านเอง ท่านจะโหไว้แต่ทันทีที่ท่านโอนเข้ามาในบัญชีในประเทศไทยปุ๊บ เป็นรายได้ ถ้ารายได้ระหว่างปีนั้น ท่านต้องเสียภาษี ตามเรทอัตราก้าวหน้าของ กรมรัชดากร ไปดูแล้วถ้าท่าน เอาเข้ามารายได้เข้ามาหลังปีภาษี หลังปีภาษี มันเป็นเทคนิคนะ ถ้าท่าน นำรายได้ที่ได้มาเนี่ย พ้นปีภาษีไปแล้วที่ท่านทำรายได้ อย่าไปบอกใครนะนี่ <laughs> ความลับนะ ไม่ต้องเสียภาษี ถูกไหม นะฮะไปดูให้ดีตรงนี้ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะเรียนให้ทุกท่านทราบ เพราะอันนี้เนี่ยมันผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยมีคนในที่นี้เนี่ย มีท่านผู้มีเกียรติในที่นี้เนี่ยมีรายได้มหาศาลแล้วขนาดนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะลืมไม่ได้เนี่ยนะครับผมจะเรียนทราบว่าเนื่องจากว่า DT1010 Thailand เนี่ยจดทะเบียนเมื่อวันที่1พฤศจิกายน2557คือปีนี้เดือนนี้ ทีนี้มีปัญหาว่าท่านที่จดทะเบียนมาก่อนแล้วตั้งแต่วันที่1กันยาเป็นต้นมาถึงพฤศจิกาล่ะกันยาตุลาพฤศจิกา2เดือนเห็นไหม ท่านที่ จดทะเบียนมาก่อน นะฮะ2เดือนเนี่ยท่านไม่ได้ถูกลอยแพนะ ท่านไม่ได้ถูกลอยแพ Digital Traffic ฮ่องกงเขาจะ ทำไม เขาจะรับรองให้ ว่า นะฮะเข้ามาอยู่ในระบบถูกต้องตามกฎหมาย เขาคุ้มครองให้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของยังไงก็ตามเพราะฉะนั้นข้อห้ามอันหนึ่งคือหนึ่งท่านต้องไม่ ถือเอ้ยฉันเก่งแล้วฉันไป คีย์เข้าคอมพิวเตอร์แล้วไปเลย ไม่ต้องมาผ่านดิจิตอล DT1010 Thailand ไม่ต้องผ่านท่านทำได้นะ แต่ไม่คุ้มครอง DT1010 Thailand ไม่รับผิดชอบแม้กระทั่งไม่ให้ การอำนวยความสะดวกไม่ให้คำปรึกษานะฮะ ถ้าเวลาท่านมีปัญหาขึ้นมาท่านคีย์ไม่ได้ ท่านไปรูดไม่ออก เข้าใจใช่ไหมรูดไม่ออก ท่านต้องจัดการเองนะ DT1010 Thailand ไม่เกี่ยวนะครับ bye bye ท่านไปรับผิดชอบเองหรือท่าน อาจจะถูก ละเมิดลิขสิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ส่วนของท่านเอง นี่ทางที่ดีที่สุดเรามา tag team กันใน DT1010 Thailand ในฐานะเป็น ประชาชนคนไทยหนึ่งเราทำกฎหมายถูกต้องทั้งสากลทั้งประเทศไทย สองเรา จริยธรรมคุณธรรมเราถูกต้อง เพราะอะไร เราเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคม Social Entrepreneur ถูกไหมทุกอย่างต้องคิดดีพูดดีทำดี ถูกต้องตามกฎหมาย ดีไหมครับอย่างนี้ งั้นปรบมือให้กับทุกท่านด้วยครับ อันนี้ชัดเจนครับ ชัดเจนมาก นะครับ DT1010 Thailand เนี่ย ถึงไม่มีจริงเนี่ย แต่ว่าทุกท่านอย่างที่เมื่อกี้ที่ทำแล้วเมื่อกี้เนี่ย ที่ทำไปโดยไม่ได้ปรึกษาหรือไม่ได้ผ่านการ ของ DT1010 Thailand เนี่ย ท่านทำได้คนที่รับผิดชอบในประเทศไทยก็มีนะคือใครรู้ไหม ใครทราบไหมครับ คุณสุพนัท ดร.สุพนัทดอนจันทร์ คุณดอนแดนสวรรค์เรานี่แหละเป็น DT101001 ดอน01 Thailand เนี่ย เขารับผิดชอบหมดเลยทุกคนแต่ เขาเองนะฮะ วันที่ทาง Digital Traffic นะครับ Qualify หรือว่าเป็นผู้เขาเรียกว่ารับรอง ท่านทุกท่านที่ก่อนหน้าวันที่1พฤศจิกายน นะเข้ามาสู่ระบบใน DT10 Thailand คุณดอนก็ต้องเข้ามาอยู่ในนี้ด้วย จะไปอิสระอยู่คนเดียวไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ทั้งแผงภายใต้คุณดอนเนี่ยท่านก็ต้องเข้ามาด้วย เมื่อเข้ามาแล้วสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับ 1. ท่านสามารถเล่นเกมและมีรายได้ได้ ท่านสามารถแนะนำ บุคคล นะครับเข้ามาเป็นนักธุรกิจได้โดยเสียค่าธรรมเนียมนะ ตามระเบียบที่เราจะมีประกาศตอนนี้เรามีประกาศวันครั้งที่ 1/2527 เนี่ยเรื่องของ กฎเกณฑ์และหลักเกณฑ์เบื้องต้นในการประกอบธุรกิจของ DT1010 Thailand เรามีประกาศที่ 1 แล้วนะครับ นะก็เดี๋ยวก็จะได้มีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้เห็นชัดเจน แล้วก็มีเว็บไซต์ของเราในประเทศไทยนะครับคือ dt1010thai คือ dt1010thailand.com นี่คือเว็บไซต์ของเราในประเทศไทยที่นอกเหนือจากเว็บไซต์ต่างประเทศที่เรามีอยู่แล้ว นะครับและเป็นเว็บไซต์เป็นทางการที่เราจะจดทะเบียนกับ สำนักทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ผมว่าวันก่อนวันงานในวันงานท่านจะเห็นความสมบูรณ์ของทุกอย่างที่ผมบอกทั้งหมด นะครับ จะได้ทั้งเครื่องหมายมาตรฐาน รองรับ ที่อยู่ของ เจ้าของลิขสิทธิ์ที่ในฮ่องกงที่อยู่ของ ผู้แทนในประเทศไทยนะครับแล้วก็ทะเบียน พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องหมายมาตรฐานทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์พอเห็นปุ๊บอ๋อนี่ DT1010 Thailand ชัดเจน รับประกันโดยสำนักงานทะเบียน พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ นะฮะจะมีความชัดเจนขึ้น ครับ อันนี้คือผลประโยชน์นะครับของนักธุรกิจ นักธุรกิจทุกท่านที่ลงทะเบียนแล้วมีสิทธิ์เข้าร่วมงานอีเวนต์ ทุกงานที่ DT1010 ประเทศไทยหรือต่างประเทศ จัดขึ้น ไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้ โดยจะเสียค่าธรรมเนียม เข้าร่วมงานหรือไม่เสียขึ้นอยู่กับงานแต่ละงานที่ DT1010 จะประกาศให้ทราบ ถ้าบอกอ้าวสมาชิกเข้าร่วมงานนี้งานสำคัญงานระดับชาติเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ 3,500 บาท อย่างเช่นวันที่ 13 ธันวานี้ ท่านก็เสีย 3,500 บาทเพื่อเข้าไปร่วมงาน 3,000 นั่นแหละ 3,600 3,600 นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับวันที่ 13 ธันวาคมที่ไบเทค นะครับมีสัมมนาตั้งแต่บ่าย นะถึงงาน มหาเขาเรียกว่า มหากาล่าดินเนอร์ นะตอนเย็นถึงประมาณ 4 ทุ่มหรือเที่ยงคืน นะ 3 ทุ่มครึ่งไม่เกิน 4 ทุ่มที่ไบเทคบางนานะครับงานยิ่งใหญ่มาก ท่านอย่าพลาดโอกาสนี้ แล้วในงานนั้นก็จะมี มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็น แล้วก็จะมีประกาศจากท่าน President CEO ท่าน Howard จะประกาศอะไรต่างๆให้พวกเราได้ทราบในงานนั้นจะเป็นงานยิ่งใหญ่ นะฮะ นะครับ แล้วก็ นอกจากงานอีเวนท์ที่เราได้เข้าร่วมแล้วเนี่ยนะครับยังจะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลในงานต่างๆที่จัดขึ้นและประกาศรางวัลท่านมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลทั้งหมด นะโปรโมชั่นต่างๆที่จะมีต่อไปข้างหน้านี่คือ ผู้ประกอบธุรกิจจะได้รับ นะครับ แล้วก็สามารถแนะนำบุคคลทั่วไปที่มีคุณสมบัติที่ไม่ใช่เด็กเกินไปที่มีอายุ นะฮะตามกฎหมายมาประกอบธุรกิจได้ มาประกอบธุรกิจ อย่าไปเอาลูกอายุ5 ขวบมาสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งมันผิดกฎหมายนี่มันเป็นการทำธุรกิจนะครับ เป็นการทำธุรกิจเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องมีอายุ18 ปีขึ้นไปถึงจะมาลงทะเบียนเป็นผู้ประกอบธุรกิจได้ นะครับ มีท่าน ใดอยากแชร์หรืออยากมี เชิญครับ
เดี๋ยวตอนบ่ายโมงเราจะมีบุคคลที่เป็นคนแรกที่ขยายงานในเอเชีย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อสักครู่ที่คุณโฮเวิร์ดบอกว่า10 กว่าประเทศอันนั้นหมายถึงว่าที่มีตัวตนเป็นบุคคลที่เป็นผู้แทนแบบผม แต่นอกเหนือจากที่มีตัวบุคคลเป็นผู้แทนแบบผมเนี่ย ไปมากกว่านั้นเยอะมากที่ไหนที่มีอินเทอร์เน็ตที่นั่นก็ไปถึง นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนเนี่ยไม่ยาก ถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็ลงจากประเทศไทยก็แจ้งมาเดี๋ยวเราดำเนินการให้ได้ สามารถดำเนินการเองทางมือถือก็ได้นะครับทั่วโลกเลย นะครับตรงนั้นเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะมีคุณวิลเลียมจะมาเล่าให้ฟังนิดหน่อยนะครับ โอเค ขอบคุณอาจารย์จักรภพมากนะครับขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.